สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีสององค์นะครับผม สององค์พอสวยนะครับ มีบางขุนพรหม หกครุฑนะครับผม นี่ก็สวย เนื้อจัดดี แห้งๆนะครับ น้ำหนักดี มีบิ่น นิดหนึ่งนะฮะ เนื้อในขาวแกร่งนะฮะ หกครุฑหกครุฑ นี่ เนื้อจัดดีนะครับ โอ้ เนื้ออย่างวรคังเลยนะ เป็นจ้ำเป็นก้อนเลยนะ เนี่ย เนื้อนะ เป็นจ้ำเป็นก้อนเลยฮะ เดิมๆเลยมาแบบนี้เลยฮะ มีคราบแป้งคราบเก่าเก็บนะครับผม นะ ไม่ได้ปัดไม่ได้เป่า แห้งๆหนึกๆนุ่มๆนะครับ มีครบสูตรเลยตรงนี้นะ หาเนื้อจัด เนื้อไม่ได้แก่ปูนนะครับ นี่เรียกแก่มวลสารนะครับ แก่ผง เห็นไหม แก่ผงเนื้อเหมือนระฆังเลยนะ นะครับ นี่ หกครุฑเศียรบาท ส่วนใหญ่เจอแก่ปูนนะครับ อันนี้แก่ผงนะครับ เนื้อเป็นจ้ำเป็นก้อนเหมือนวัดระฆังเลยนะครับ สวยนะครับตรงนี้ พาได้หนาหน่อยนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี โอ้ เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อจัดนะ มีบิ่นตรงนี้นิดหนึ่งนะ เห็นไหม เนื้อขาวแกร่ง เห็นไหม พาน้ำหนักดี ไม่เบานะ ไม่เบา นี่ หลังสวยนะครับ เนื้อจัดดี ตรงนี้เอาไวๆจัดไป สามพัน นะครับผม หกครุฑบางขุนพรหมนะครับ เอาไป สามพัน บาทนะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม หกครุฑ หกครุฑ หกครุฑนี่ก็ คนที่ทำเกี่ยวกับราชการงานจะดีนะฮะ เกี่ยวกับอำนาจวาสนาบารมี นะครับ ครุฑเนาะ ครุฑนี่เกี่ยวกับอำนาจวาสนาบารมีนะครับ เป็นที่ยำเกรง นะครับ เห็นไหม อู้เนื้อจัดมากครับ เอฟ ซี นี่ ซูมใกล้ๆนะ เห็นไหมโอ้ เนื้อยังกับวรคังเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ จี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดเลยนะครับ เนื้อนี่เป็นก้อนเลยนะ พาแบบนี้เศรษฐกิจดีๆนี่ผมขาย เหยียบเหยียบหมื่นนะครับ แบบนี้นะ เมื่อสักปลายปีหกห้านะ โอ้โห อย่างนี้เนาะ ต้องมี เจ็ดแปดพัน นะครับแป๊บเดียวแย่งกันเลยนะครับ เอาตามภาวะเศรษฐกิจนะฮะดู ดูเนื้อครับ เอฟ ซี เนื้อจัดมากเลยนะ สามพัน นี่ถือว่าขนมนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะ สามพัน บาทอกครุฑบางขุนพรหมนะครับ มา อันนี้ก็เนื้อจัดแต่สภาพใช้ช้ำหน่อยทรงเจดีย์ นี่ เนี่ยเนื้อจัดนะครับ เห็นไหม บอกเลยว่าเนื้อจัดมากนะครับ มีช้ำๆหน่อยนะครับแต่ดูแล้วไม่ซ่อมไม่หักนะครับ ช้ำจากการใช้เนาะ นี่พระสมัยก่อนก็จะเลี่ยมจับขอบเปิดหน้าหลังอะไรพวกนี้นะพระก็จะช้ำๆแต่ยังดูน่ารักนะครับพวกนี้ เห็นหน้าเห็นตาอยู่นะนะครับ เนี่ย เนื้อจัด ชมด้านข้าง นี่ฮะ เนื้อสวยนะครับตรงนี้อย่าพลาดนะครับ ช้ำหน่อยจะได้ใจนะครับ นี่ฮะ เปิด สองพันห้าร้อย พอนะครับผมตรงนี้เนาะ ช้ำๆนิดๆนะฮะ แต่ไม่หักไม่ซ่อมนี่ตรงนี้เน่าเลยไหม เนื้อเน่าเลยตรงนี้นะ นี่ฮะ พระยังมีทรงนะครับ ยังมีทรงชมด้านหลังครับผม อือหือเนื้อนะครับ เอฟ ซี ปรับไฟหน่อย นี่ เนื้อนะครับโอ้โหเนื้อจัดมากเลยครับ มีเน่ามีหนึกมีนุ่มนะครับผม สองพันห้าร้อย ครับใครชอบทักมาไวๆ ขอรูปเพิ่มเติม ทางไลน์นะครับผมเช่นเคย นะฮะ ทรงเจดีย์ ยิงเนื้อนี้ตีวรคังได้เลยนะนะครับ เนี่ย ตีวรคังได้เลยนะตรงนี้นะ เนื้อจัดจริงๆนะครับ ดูเอานะครับตีวัดไหนก็ได้นะนะครับ เอฟ ซี อยู่ที่ชอบนะครับดูที่ชอบดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วกันเนาะนะครับราคาแบ่งปันนะครับเอากันแค่ชอบนะ สองพันห้าร้อย ครับทรงเจดีย์นะครับแล้วก็หกครุฑ สามพัน นะครับ เปิดเบาๆนะครับช่วงนี้ซื้อได้ซื้อไว้นะครับผม โอเคนะครับฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ